คุณไก่คะสวัสดีค่ะ คุณไก่สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีคุณธนโชติครับ
สวัสดีครับพี่นิชรา สวัสดีครับคุณกมล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ผม ฮะ
อืม ค่ะ เมื่อวานนี้เห็นว่าการสรุปจากจังหวัดนี่บอกว่าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยเหรอคะคุณไก่
ไม่มีครับ
อื
<laughs> 2 วันแล้วครับที่ไม่มีครับผม
ม ค่ะ ค่ะไม่ใช่2วันหลายวันเดี๋ยวดิฉันเช็คอยู่
โอ้
น่าจะเป็น3วันมั้งที่บอกว่าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยใช่ค่ะ
3เนาะ 3 วันครับที่ไม่มีผู้ประสบภัย
อืมแต่เมื่อวานได้ยินเสียงรถพยาบาลเนี่ยวิ่งกันตลอดเลยนะ
นะครับผม ใช่ฮะผมไปตรงไหนก็วิ่งตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นคุณกมลบอกว่าสงสัยเขาวิ่งไปพ่วงแบตเตอรี่ว่าอย่างนั้น
ครับ
อันนั้นเป็นของคุณม่อนครับ
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นหน้าที่ของนินจาดอกหญ้าใช่ไหม
ของอาสา
ค่ะ ค่ะ
ครับของมูลนิธิครับ
อ่ะ ค่ะทีนี้เรามาขออนุญาตดูข้อมูลจากศูนย์1669ของโรงพยาบาลนิดนึง เพราะว่าได้ข่าวว่ารถพยาบาลวิ่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราขอสรุป
อืม
วิ่งกันเยอะเลยนะครับ
ตัวเลขจาก 1669 ก่อนค่ะคุณไก่
ก็ขอ ครับสรุปข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ1669อุบลนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เมื่อวานวันที่15 เมษายนนะครับมี
ค่ะ
รับแจ้งอุบัติเหตุทั้งสิ้น52 ครั้งนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ55 รายนะครับ
ค่ะ
มีเสียชีวิต1รายนะครับ
อืม
เสียชีวิต1รายแล้วก็ยานพาหนะที่เกิดเหตุเมื่อวานนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ล้มเองถึง26 ครั้งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่แปลกใจนะผมผ่านไปเมื่อวานทางพิบูลก็เห็นยกล้อและล้มนะฮะ
ครับ
มอไซค์ใช่ไหมคะ
ก็มีเมาส่วนมากเมาแล้วก็จักรยานยนต์ชนกันถึง7ครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จักรยานยนต์ชนคนเดินเท้า1ครั้ง โอ้จักรยานยนต์ชนกับกระบะ5ครั้งนะครับ
อืม
อืม
โอ้เยอะทีเดียวนะครับ
มอเตอร์ไซค์นี่แบบ
ขับตามหลังกันนะครับแล้วก็ไปชนท้ายกระบะหรือว่ามอเตอร์ไซค์ออกจากซอยตัดหน้า
ค่ะ ค่ะ
รถกระบะเล่นสงกรานต์ก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตกรถกระบะนะครับ1ครั้งเนี่ยสงกรานต์
อืม ตกรถกระบะ
นั่งเล่นแล้วก็หงายหลังนะครับ
อืม
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
นอกนั้นก็ กระบะชนคนเดินเท้า3ครั้งนะครับนี่ก็เล่นสงกรานต์แท็กซี่ชนคนเดินเท้า1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กระบะลงข้างทาง2ครั้งกระบะเหยียบเท้าอีก1ครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
คงจะเป็นคนเล่น สงกรานต์นะครับแล้วก็มีแอดมิดนะครับถึง16รายนะครับนอนโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับข้อมูลผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้ผู้จัดการกำลังติดตามนะครับ เพิ่งได้ทราบข้อมูลจากศูนย์สั่งการนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อเวลา 19:20 น.นะครับรับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะชนคนเดินถนน ที่ถนนบุญทริกนาจรวยนะครับ บริเวณบ้านหัวแคหมู่ 4 ตำบลบัวงาม อำเภอบุญทริกนะครับผู้เสียชีวิตเสียที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
บุญทริกชื่อนายประสิทธิ์จูมลีอายุ 17 ปี สังเกตได้ว่าเมื่อวานเนี่ยผมขับรถกลับจาก พิบูลก็จะเห็นลักษณะว่าค่ำแล้วก็ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับยังไม่แน่ใจว่าเคสนี้จะเป็นลักษณะยังเล่นสงกรานต์อยู่หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ฮะ ไปดูข้อมูลในระดับประเทศกันบ้างไหมฮะ
ในระดับประเทศภาพรวมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ นะครับภาพรวมจากเว็บไซต์ thaiisc.com นะครับศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุบริษัทกลางและเครือข่าย เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตนะครับในรอบ 24 ชั่วโมง 73 รายนะครับ
ค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2,167 รายนะครับ
อืม
แต่ก็เมื่อเช้านะครับหลัง จาก 7 วันอันตรายนะครับในช่วงสงกรานต์ ตั้งแต่หลัง 6 ทุ่มเป็นต้นมาของวันที่ 16 จนถึง 5 นาฬิกามีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 รายนะครับบาดเจ็บอยู่ที่ 105 รายนะครับเยอะทีเดียว สะสมนะครับผู้เสียชีวิต ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเสียชีวิตแล้ว 3,590 ราย บาดเจ็บสะสม 183,204 รายครับ
ค่ะ โอ้เป็นตัวเลขสูงนะคะ
ครับ
ครับผม
อืมเนาะก็เป็น ข้อมูลในภาพรวมอันนี้เป็นข้อมูลจาก1669แล้วก็จากศูนย์บริษัทกลางใช่ไหมคะแล้วก็เครือข่ายที่รับแจ้ง
ใช่ครับ 1791 ครับศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุ
นะคะ ค่ะแล้วทีนี้ว่า
บริษัทกลางและเครือข่ายครับ
ข้อมูลสรุปอุบัติเหตุนะคะของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุ ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราล่ะคะคุณไก่มีข้อมูลอยู่ไหมคะ
ก็มีครับสักครู่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 จังหวัดอุบลนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะทำพิธีปิดศูนย์ช่วง 10 นาฬิกานะครับ
อืม
สรุป นะครับ ในช่วงรณรงค์7วันนะครับอุบัติเหตุ
7 วันอันตราย
เกิดขึ้นของในรอบวันที่
ค่ะ
15เนี่ยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สถิติอุบัติเหตุสะสมระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นะครับ 7 วันนะครับ
ค่ะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 7 ครั้งนะครับเป็นอำเภอวารินชำราบ
ค่ะ
1 ครั้ง เดชอุดม 2 ครั้งนะครับ เขมราฐ 1 ครั้ง เคืองใน 1 ครั้ง สิรินธร 1 ครั้ง ตาลสุม 1 ครั้งครับ
ค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสะสมนะครับทั้งสิ้น 10 รายนะครับ เป็นชาย 3 รายเป็นหญิง 7 รายนะครับมีผู้เสียชีวิต 4 ราย เป็นชาย 2 รายและหญิง 2 รายครับอันนี้เป็น
อืม
อืม
ค่ะ
สปภ.นะครับจังหวัดอุบลนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ น่าจะเป็นวันที่ 14
วันที่ 9
ไม่เพราะว่ายอดมันนิ่งมาตั้งแต่14 15ก็ไม่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือยอดเดิมเมื่อหลายวันก่อนที่เราคุยกันนะคะ
ใช่ครับแต่ในส่วนบริษัทกลางนะครับสาขาอุบลเองเนี่ย
ค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์7 วันได้ 11 รายนะครับที่จัดเก็บได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนมากที่จังหวัดไม่นับจะเป็นที่ที่มาเสียที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม อืมแต่ว่าจำนวนครั้งอะค่ะคุณไก่
อืม
คือจำนวนครั้งที่เขานับอะอย่างอุบลเนี่ยน้อยมากนะ เกิดแค่7ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ในขณะที่
ครับ
1669 รับแจ้งแต่ละวันนี้ 40
เยอะกว่านั้นครับเพราะว่าน้องผมก็เดินราวที่โรงพยาบาลทุกวันครับก็วันละบางวันก็
40 50
40-50 ราย
อืม
นะครับเยอะทีเดียวแต่ว่าอาจจะมาจากที่อื่นนะครับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์โรงพยาบาลศูนย์
อ๋อครับ
ค่ะ
ตามรายงานในระดับจังหวัดก็จะมี 30-40 รายทุกวันครับ
อืม
นะครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็มีการส่งต่อนะครับ
อืม ค่ะ
ก็บริษัทกลางได้ไปจ่ายหน้างานนะครับเฉพาะหน้างานเคสในช่วง7วันนี้คือ6รายนะครับ
ค่ะ
ครับ
6รายนะครับรายล่าสุดคือเมื่อวานนี้เองนะครับ รวมกับน้องของม.อุบลด้วยก็เป็น7รายนะครับ
อืม
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เมื่อวานอีกรายหนึ่งที่ชนคนเดินถนนไม่มีพรบ1ราย และอีก4รายนี้เป็นกรมธรรม์ของบริษัทรถยนต์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณไก่คะในกรณีที่รถมอเตอร์ไซค์ชนคนเดินถนนแล้วก็ไม่มีพรบ
ครับ
อันนี้เราต้องไปจ่ายด้วยเหรอคะ
อืม
อ๋อไม่ครับเคสที่ไม่มีพรบก็ไม่ได้ไปจ่ายไงครับเคสเมื่อวานนี้ที่บริษัทกลางไม่งั้นบริษัทกลางคงจะได้จ่าย7รายนะครับเคสเมื่อวานนี้มอเตอร์ไซค์ไม่มีพรบแต่
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
รถ คนขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เสียชีวิต
อืม
รถไม่มีพรบเขาเลยไม่ได้รับความคุ้มครองครับผม
ค่ะ กรณีคนขับมอเตอร์ไซค์ชนคนเดินเท้าแล้วก็คนขับเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
คือบางคนบอกว่าถ้าเสียชีวิตหนึ่งเราจะเข้าใจว่าคนถูกชนนะคะเสียชีวิต แต่นี่เป็นคนขับอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้คนขับครับเสียชีวิตคนเดินถนนไม่เสียชีวิตครับ
ค่ะ อันนี้แสดงว่าคนขับนี่มาเร็วมากเหรอคะคุณไก่หรือยังไงหรือว่าไม่มีหมวกกันน็อก
มาเร็วฮะมาเร็วน่าจะเมาด้วยนะครับเพราะเป็นช่วงหลัง
อืม
6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะค่ะ
ในช่วง 23:30 น.ครับโดยประมาณที่เกิดเหตุเคส
ค่ะ อืม
ที่สว่างวีระวงศ์ครับที่คนขับเสียชีวิต
อืม ค่ะพรบไม่มีด้วย
ฮะ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยเขาจะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรยังไงไหมเนี่ย
คือถ้าสมมติว่าเขาต้องการค่าปลงศพนะครับก็จะมีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถที่กบพ.
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เขาก็ ถ้าทายาทต้องการนะครับเขาก็พร้อมที่จะช่วยนะครับในส่วนของค่าปลงศพจำนวน
อืม ค่ะ
35,000 บาท
ค่ะ
ทายาทสามารถยื่นคำร้องได้นะครับแต่เงื่อนไขคือ กองทุนทดแทนเนี่ยจะจ่ายเสร็จแล้วก็เรียกคืนกับเจ้าของรถ
ไปตามเก็บ
ครับ
คันนี้คันเกิดเหตุที่ไม่จัดให้ทำประกันภัย
ก็กลับมาเอาเงินตัวเองเหมือนเดิม
อีก 20%ใช่
เพิ่ม
อืม
ครับเงินเพิ่มอีก 20%
อีก 20% ค่ะ ก็คือสรุปแล้วเนี่ย เหมือนไปกู้เงินมาเลยอะดอกเบี้ยเพิ่มอีก 20%
คือบางเคสเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เจ้าของรถนะครับอาจจะยืมรถไปใช่ไหมครับทีนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาเกิดอุบัติเหตุกฎหมายกำหนดว่ารถทุกคันต้องทำ
พรบ
ในเมื่อคุณไม่ทำเห็นไหมพอคนเอารถคุณไปใช้ก็เกิดอุบัติเหตุมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือค่าเสียหายเบื้องต้นตามกฎหมายคือ 35,000 นี่กองทุนเขาจะจ่ายนะ
อืม
จ่ายเสร็จจะไปเรียกคืนกับเจ้าของรถคนนั้น
คุณอืมค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญว่าเป็นคนเดียวกันเจ้าของรถกับคนขับเนี่ยก็จะลำบากตรงนี้แหละครับก็คือเขาก็จะแจ้งเงื่อนไขก่อนว่าคุณจะ
อืม
รับเงินตัวนี้ไหมรับเสร็จแล้วทายาทต้อง
อืม
มีหน้าที่ชดใช้คืนนะครับเพราะคุณทำผิดกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคือไม่ทำพรบ
จ่ายคืนค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
บวกเพิ่มอีก 20% นะคะแต่บางทีเนาะคุณไก่เนาะถ้าคิดถึงแบบเราเนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจอะมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนมายืมไปอย่างเงี้ยค่ะบังเอิญว่ามอเตอร์ไซค์เราพรบหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วขับไปชนนะคะเกิดตัวเองเสียชีวิตแล้วก็มีคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บเราต้องมาชดใช้ทั้งที่เราใจดีให้ยืมรถอย่างเงี้ยค่ะคุณไก่
ก็ถือว่าคุณอนุญาตให้เขาเอารถไปใช้
<chuckles>
เพียงแต่ว่ากฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้นว่าเจ้าของรถต้องจัดให้ทำประกันภัยไงครับ
ค่ะ อืมนะคะ
พรบ
ค่ะอันนี้
มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณผิดนะที่ไม่ทำตามกฎหมายนะครับแต่ส่วนมากถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างที่พินิจว่ามาเขาก็จะคุยกันเองแหละครับว่าจะเอาเงินกองทุนไหมหรือเราจะช่วยกันเอง
จ้ะ อืม อันนี้คือ ค่ะ อืม อืม
ประมาณนั้นเพราะเราก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
ก็รถฉันไม่มีประกันเนาะโอเคงั้นเราก็ช่วยกันแต่นี่ก็เป็นญาติพี่น้องกันยืมรถไปใช้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่ประโยชน์เนี้ยมันจะเกิดในกรณีที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของรถเขาอาจจะลำบากไม่มีเงินจัดการงานศพ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณไก่คะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ